ดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเรามาดูนักพากย์ในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เหลือกันค่ะ พากย์เสียงลูน่าเลิฟกูดภาค 5 ถึงภาค 7.2 เอกบุษกร
เธอไม่ได้เป็นบ้าหรอก ฉันก็เห็นเหมือนกัน เธอสติดีเหมือนฉันแหละ
เบลทริกเลสแตงริต้าสกีเตอร์ ให้เสียงโดย จรัสกรทิพย์ศรี
ฉันค่ะซีเรียสแบล็ก แค่เจ้าค่ะจะละ
ด็อบบี้ให้เสียงโดยกฤษคดีเด็ด
ไม่มีเจ้านาย ด็อบบี้เป็นเอลฟ์อิสระ
นมภาค1กริปฮุกและนายสถานีคริงครอส เกรียงศักดิ์เหรียญทอง
ลิมัสซีเรียสใช่ไหม เพื่อนเก่าของฉัน
รูบิอัสแฮกริด หมวกคัดสรร ฟลีอัสฟิตวิก จักริดหานวิชัย
ไงสวยไหมล่ะ
เชมัส ฟินิกัน ลีจอร์แดน ธนพ ตันอนุชิตติกุล